อย่างที่ทางมหาลัยเนี่ยนะครับมีการกำหนด ในเรื่องของการระมัดระวังนะครับกรณีที่มีเคสต่างๆ แต่โชคดีที่ เท่าที่ผมมาอยู่หรือรับทราบจากสำนักหอเนี่ยผมยังไม่เคยได้ยินเคสจากพื้นที่มาใหม่ๆเนี่ยอาจจะ เรื่องกฎระเบียบเรื่องของอะไรที่ไม่อยากจะไปทำนะงานความรู้นะครับแล้วก็ประยุกต์ใช้ในงานของเราด้วย ครับขอบคุณครับขอเปิดงานสวัสดีครับ
เกียรติแล้วก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่ได้รับเชิญให้มาเป็นวิทยากรบรรยายในวันนี้นะคะ แล้วนะ ต่อมาแล้วที่หนึ่งของเราก็คือ มีการร้องเรียนและแจ้งเหตุ เป็นพลเมืองที่ดี ทีนี้การที่เราจะวัดว่าเป็นพลเมืองที่ดี
ทุกอย่างคือพังทลายหมดเลย ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ยกตัวอย่างสักเคสหนึ่งให้ฟังหน่อย เราเล่าแต่ว่าไม่ต้องพาดพิงถึงใครนะฮะเอา
หรือว่า ของเขาเนี่ยจะสะสมหลายหลายกรณีมาก ค่อนข้างที่จะเยอะ ไม่ว่าจะอย่างนี้หรือว่าเบิกค่าเบี้ยประชุม
ได้นำไปใช้ประโยชน์ต่อไปนะครับต้องขอบคุณคุณเหมียวนะครับเป็นอย่างยิ่งเลยที่ได้ เป็นตัวแทนนะมาบรรยายนะจริงๆแล้วทีมเขาก็ยุ่งมากเลยจริงๆ